ครับสวัสดีครับ ตอนนี้
ถ่ายวิดีโอนะ
บรรดาช่างกำลังกินข้าวอยู่แล้ว
มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไร
นะ ไม่ได้เยอะไกล
เจอไหมเจอไหม
ดู
เจอกำลังนั่งทานข้าวอยู่เลยค่ะ
กินข้าว โอเคอร่อย
ไปหาลุงหน่อย
อร่อย
ไปหาลุงหน่อยโอเค
สว่านเนี่ย
ฮะ
สว่าน
สว่าน
เอ้ย สว่าน
เอาเลยกินครับ
ยิงกันนะยิง
แล้วก็หัวมันบ่หัว
หัวมันได้มันอยู่ผมซื้อมาสองอัน
เอาแต่สว่าน
ครับ
เอาตัวน้อยบ่
ตัวน้อยแล้วพอดีตัวดำผมเอามาจากลุงหินเลย
โอเคโอเค
ของลุงหินนะผมเอามามันจ่ายเงินอยู่เนี่ยอันที่ว่าสว่านเก่าอะนะ
จ้า บ่เป็นหยังครับ หาย
ไม่ได้ลืมแต่ว่าไม่ได้ไปลืมเลย
ครับ หายแล้วครับ <laughs> ผมยกหายแต่โดนแล้วล่ะครับตั้งแต่เพื่อหายหมดแล้ว
แต่ว่า ป้าแตนเนี่ยโอ้ยเพิ่นถามหาเราเฮ้ยถ้าบอกไปซื้อเพิ่นน่ะ
บ่เป็นหยัง มันมีหลายตัวอยู่เป็นหยังดอกพอดีก็แบ่งมันเหลือหลายตัว
เลยบอก ป้าแตนว่าโอ้ยเดี๋ยวเอามันไปเพิ่นขายตัว700อันนี้500
บ่เป็น <laughs> เป็นหยังละ
โอ้นี่
ของใส่แล้ว
แบ่งกันว่ามันมีอยู่นะมันเหลืออยู่
ส้มตำน่ากินมากเลย
โอเคเดี๋ยว
เพราะว่าตอนนั้นลุงวันเบิดเด้ผมมาจากซื้อโตมา
หมดก็คือแบ่งมันเหลืออยู่
ส้มตำใคร
ลุงเหลือไว้ใส่อยู่
เอาเลย
เป็นหยัง
ส้มตำน่ากินอ่ะ
พี่โจแล้วกัน
20 บาทบ่
นะ
ร้านนี้เขาตำน่ากินน่ากินสีดูสี
นะครับ
30หรือมั้ง
ไม่รบกวนนะครับเดี๋ยวกินข้าวอยู่ พอดีผมกินมาแล้วครับ กลับไปกินข้าวแล้วก็มา
นี่ขายได้ไหม
สาวสวยนะครับไม่รู้มาจากไหน
มาจากกกอกค่ะ
มาจากกกอก
ค่ะ
ครับ ช่องไหนครับเนี่ย
KMN 168 ค่ะ
ครับเอ็มเอ็นหนึ่งแปด กินแล้ว
ง่ายๆก็กดหาซารีนากมลนิพาแต่ยาวไป
อันนี้นี่ของใคร ของใครนะ
ของหนูค่ะ
ฝากช่องหน่อย
KMN 168 ค่ะ
อุ้ยหันโอเค
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับนี่ดูบรรยากาศ ไอ้หน้าบ้านลุงพลครับไม่อยากรบกวนแกแกกินข้าวอยู่ ครับ ขึ้นโครงใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับนะเดี๋ยวก็มุงหลังคาแล้วก็ไปต่อเที่ยวไม่ใช่ไปเที่ยวนะครับ <laughs> ไปมอบ อันนี้ปัจจัยสมทบ กฐินที่ อำเภอคำสะอีครับ
โอ้ยผมทิ้ง FC ตั้ง 3,000 คนรอผมอยู่นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ หายหมดแล้ว FC หายหมดแล้ว
ไม่มีคนคุยด้วยใช่ไหมเขาก็เลยไป
ไม่มีคนคุยด้วยขออภัยเด้อ
นะครับ
พอดีไปชิมส้มตำของ ลุงพลครับไปดูกันครับไป
ครับโอเคครับเดี๋ยวพา
ดู
ไปเที่ยวเลาะๆและแถวนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูป้าถอนตำส้มตำนะครับนะ เสื้อผ้าเยอะมากเลยอันนี้ก็คือของป้าคำใสครับร้านป้าคำใส ไอ้ป้าขายดีบอ
ขายดีอยู่ค่ะ
ขายดีอยู่ครับไม่ได้เวลากินข้าวเลยเนาะ
นี่กินอยู่
กินได้ป้าเป็นลมนะ <laughs> ไอ้ลุงก็กินได้ลุงเนอะเป็นลมนะครับ
อ้าวกินได้โตนะ
ขอบคุณครับเนี่ย พอบอกลุงกินข้าวลุงเอาข้าวหลามให้เลยลุงก็สงสารหลานกลัวหลานเป็นลมเป็นแรง
มันเอาใจแล้วมันยอบลงหลายเตือน
ครับ ขอบคุณมากครับนี่แหละ โอเค พี่น้องกันทั้งนั้นครับ
ซ้ำนี้อยู่บ่ซ้ำนี้อยู่บ่
ญาติญาติกันทั้งนั้น
น้อยกว่านี้บ่
ครับ โอเค
ผู้อันนี้ที่นั่นก็น้อยกว่านี้
อันนี้ก็คือ ร้านค้าป้าแยงป้าแยงขายเผอ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็คือป้าแยงนะครับพี่สาวครับ ไม่คุยกันแล้วคุยกันนานเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราว ไม่อยากจะคุยกับป้าแยง
ไม่อยากคุยค่ะ
<laughs> ไม่อยากคุยกับ ข้าวหลาม อ่ะกินแน่
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับอีลุงกับเฮอกับเฮอต่อเลย เป็นน้องต้องเสียสละให้พี่ครับโอเคครับ สนใจท่านไหนถามได้นะครับผมนี่เสื้อผ้าสวยๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีสินค้าใหม่มาด้วยนะคะเป็น
โอ้โหสินค้าใหม่
ผ้าคำสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ
ครับนี่คือตลาดหน้าบ้านลุงพลครับ
อันนี้นะคะ
อันนี้ก็คือแม
เป็นผ้าคามค่ะ
่น้องพีน่ารักมากเลยครับ
ผืนละ 250นะคะ
ใส่ ผืนละ 250ครับโอเค
ถ้าเป็นลายมันหมีนกก็สวยๆนี่ค่ะ 350ค่ะคุณพี่
สวย 350
นี่ค่ะ มีหลายลายหลายสีค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ สวยๆนะคะถ้าใครต้องการก็โทรเข้ามาได้นะคะ
สวยมากเลยครับ ครับโทรเข้ามาได้ครับ
ไลน์เข้ามาเลยได้เลยค่ะ
ส่งทั่วประเทศครับผม
ค่ะ สวยนะคะมีผ้ายกคามค่ะ
สวยมากเลยเข้าหน้าหนาวแล้ว
ขอบคุณค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ เอาไปฝากเป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้นะคะ
ครับ ใช่
จ้า ของดีๆค่ะ ค่ะ
ของดีๆ
ขอบพระคุณนะคะถ้าสนใจก็
หน้าบ้านลุงพลครับสวัสดี
0638523217 นะคะไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดู ป้าจำลอง ตำส้มตำนะครับ
ขอสั่งตามมา
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับป้าลองครับ
เอาอีกโคกเราลูก ไปนั่งโต๊ะไปลูกไป
สวัสดีป้าถอนคร
สวัสัดีค่ะ
บ ป้าถอนสวยจังเลยครับวันนี้ครับ
ชุดสวยค่ะ
สวยทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ป้าลองก็สวยนะครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ไม่ได้คุยป้าลองหลายวันเลย
ไม่คุยก็ได้ วันนี้ยุ่งจังเลยค่ะ
<laughs>
แต่ขอเวลานอกนะเอาดูแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรครับผมไม่รบกวนแล้วครับรู้ว่าป้ารอง
คอยพาจะไปทำบุญนี่นะ
ครับผมก็ไปด้วยครับผมก็ไป
โอ้ย ไปด้วยก็เจ้ามีรถคอยบ่มีรถเนาะ
เอาไปเดี๋ยวป้ารองนั่งไปกับผมก็ได้ครับไม่เป็นไรถ้าไม่มีใครให้ไปเดี๋ยวผมให้ไปครับป้ารอง
เอาพริกหนึ่งเม็ดค่ะจ้าพริกหนึ่งเม็ด เดี๋ยวให้ยายก่อนนะลูกเด้อ
ไปไหนคำสะอีใช่ไหม ใช่ไหมป้ารอง
ฮะ
ไปคำสะอีใช่ไหม
คำสะอีใช่ไหมค่อยกระบูจักแล้วแต่หัวหน้าพาไป
เอาแล้วป้ารองนี่
ไปกับหัวหน้าอย่างเดียว
ครับ
ไอ้จำบักหุ่งไป
อันนี้ก็คือมา โอ้โห
เออเดี๋ยวยัง
เจ๊ขายแล้วครับเจ๊ สวัสดีครับ
เอาอีกแล้วเออ
จ้าขายดีไหมวันนี้
ได้อยู่ค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้
อีลมปิวแม่
ไม่ได้ วันนี้วันเสาร์ เฮ้ยมันเกินไปแล้ว
ไอ้
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ฮะ
เนี่ยเราต้องล้วงความลับน้องสาวไม่ได้ <laughs> แล้วไปแล้วไม่กวนแล้ว นี่นะครับ เสื้อของร้าน เจ๊บรรทมครับมาใหม่เลยนะครับนี่ลายใหม่เลยใส่แล้วสวยครับตลอด ของบ้านกกอก มุกดาหารไทยแลนด์นะครับนี่ยินดีต้อนรับบ้านกกอกดงหลวงมุกดาหารครับ สกรีนสวยมากเลยครับผ้าคัตตอน 100% นะครับนี่ข้างหลังก็มีเขียนคำว่าถ้ำผาแอกนะครับ บ้านกกอกมุกดาหารนะครับ
สั่งได้ส่งทั่วไทย
สั่งได้ครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะ เบอร์โทร 0802164552 นะครับ สวยมากเลยครับเป็นผ้าคัตตอนครับ เสื้อผ้ามีหลากหลายนะครับหลากหลายสีหลากหลายอย่างครับ นี่มีหลายอย่าง เอาเสื้ออะไรมามีสีขาวด้วยนะครับสีขาวด้วยเขียนคำว่า ถ้ำผาแอกบ้านกกอกมุกดาหาร ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นคอวีนะครับบ้านกกอกมุกดาหารไทยแลนด์เป็นภาษาอังกฤษยินดีต้อนรับบ้านกกอกดงหลวงครับ สวยสวย สวย มีสีดำ สีเหลืองก็มีครับ มีสีชมพูด้วยมีสีชมพูด้วยถ้ำผาแอกนะครับสีชมพูก็มีนะครับ นี่ ตามนี้ครับบ้านกกอกโอเค เสื้อสวยมากเลยครับ โอเคนะครับอันนี้คือ ของร้านเจ๊บรรทมผ้าถุงก็มีครับ
ผ้าถุงสวยๆก็มีนะคะนี่
ผ้าถุงสวยๆ ใส่แล้วสวย อันนี้ก็คือเจ๊เพนใส่เป็นนางแบบเลยเจ๊เพน เจ๊เพนใส่แล้วสวยครับ
3 ถุง 100ค่ะลดให้ลูก
โอเคนะครับนี่คือโอเคครับวันนี้แบบโหคนเยอะมากเลยครับวันนี้ เยอะมากเลยครับ
หน่อไม้เชิดเด้อจ้า ไปค่ะขึ้นรถเบนซ์
<laughs> ขึ้น ครับผม ครับ ทำไมย้ายมาตรงนี้ครับ
เอาไม่มีที่เนาะ
อ๋อ
ที่ของยายหนิงก็เลยตอด
อ๋อต่อมาทางนี้ครับได้แยก2สาขา3สาขาก็ได้ครับ อันนี้ขายอะไรครับแม่ค้า นี่ของร้านไหนครับเนี่ย
ส้มเท้า
ส้มเท้าจากไหนนาแกนครพนมหรือ จากสกลนคร
รุ่นนี้แม่อยู่ได้สารนี่
แม่ค้าจากสกลนครนะครับ
80
ต้มมัน แม่แตงกวาสาลี
มีดักแด้ด้วยมีโอ้โห สวยๆจานละเท่าไหร่ครับนี่ ครับ20 บาทนะครับ20 บาทไม่ขายครับ
ได้นะคะ
ครับอุดหนุนได้นะครับ
คนสวยยิ้มรอ
ครับแม่ค้าก็สวยๆนะครับ
เสียยังตะมีนะคะ
ตุมุตะมิ ป้า กระติบเข่าจะมันงามแท้แหละพี่น้องเอ๋ย
สุดยอดของอำเภอนาว่ามีเจ้านี้
ของอำเภอไหนนะนาว่า
จ้ะ
ครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย
กว่าจะได้มาเรียง
เจ๊แก เข้าใจในการเอาของมาสินค้าที่ว่า
มาจากอำเภอ
ใช่สินค้าคุณภาพดีมากเลยครับ
อันนี้ก็ตำบลหนึ่งอันนี้ตำบลหนึ่ง
เป็นตำบลอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้
100
ลูกละ100สวยมากเลยครับพอดีเลย ใส่ข้าวแล้วไปไร่ไปนา
ใส่บาตร
ใส่บาตรใส่บาตรกำลังดี
เป็นของที่ระลึกใส่
โอเคเลยครับ
ใส่กอง
นี่
สวยๆเอาอันนี้ไปฝากกระถิ่นป้าแตนอันนึง
มีพระ เอาไปฝากป้าแตน
ไปแล้ว
โอเคครับผมครับครับ
ร่วมทำบุญกับป้าแตน 200
FC มาเยอะมากเลยครับวันนี้เป็นวันหยุด
จากกี่เลย
วันเสาร์ครับวันนี้วันเสาร์
เจ้าของบ้านเขาอยู่ไหม
ครับสวัสดีครับ
บ้านเขาอยู่ไหม
อะไรนะครับผม
เจ้าของบ้านอยู่ไหม
เจ้าของบ้านคนไหนครับ
ลุงพล
อ๋อลุงพลอยู่ครับ
อ๋อวันนี้มา
อยากจะถ่ายรูปกับลุงพล
อ๋อได้เลยครับมาจากไหนครับผม FC มาจากไหนครับ
มาจาก
กาฬสินธุ์เอ้ยไม่ใช่
จากไหน
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
มาสาม
บอกว่าหนูนี่มาจากนี่บ้านพลทรายนี่จ้า
อ๋อบ้านบนทรายครับผม
เรื่องลุงพลจะ
FC อยู่ครับอยู่ครับ ดีแล้วมาช่วงเช้าทันอยู่ครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวอาจจะไปธุระครับผมครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปข้างหน้านะครับครับสวัสดีครับ